สุ่มไอดีหมัดไม่มีเกลือ งบ 49 บาท ดูดิผมจะได้หมัดอะไร มาดีมาดีมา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  เฮ้ย ได้หมัดมังกรว่ะทุกคน เข้าไอดีมาแล้วมีหมัดจริงๆด้วยทุกคนโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะ เว็บแจกไอดีทุกวันสุ่มตอนปล่อยจะได้เลย และมีบริการเติมเพชรใช้เพียง UID มีรหัสฟรีไฟขายด้วย ราคาถูกมาก เพจร้านก็มีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมมีแจ้งนะฮะแล้ววันนี้นะผมอยู่ในเกม Free Fire นะผม Free Fire นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็กิจกรรมใหม่นะครับผมก็ จะเป็นกิจกรรมชุดใหม่นะเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ ท่าเต้นใหม่เนาะ ต่อไปที่ไม่ค่อยลง Free Fire นะผมพอดีไม่ค่อยมีเวลานะ ก็ชุดผู้หญิงก็เป็นประมาณนี้เลยครับผมออกแนวแบบกราฟฟิตี้ด้วยนะผม เอฟเฟกต์แบบสปิริตแบบสมังกรมังกรเนี่ยเอ้ยหมวกผู้หญิงสวยนะครับเนี่ย เหมาะสำหรับผู้หญิงเลยนะครับหมวกเนี้ยแบบใส่เล่นได้นะผมเนี่ยดูดิดูดิ โอ้เท่นะอันเนี้ยโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะรองเท้าก็ผ้าปิดปากอะไรก็ธรรมดานะ ก็ในตู้มีทั้งมีเป็นแบบคล้ายถ้วยถ้วยแบบปลาวาฬนะครับผมอลูมาแล้วก็ ท่าใหม่นะผมท่ามังกรโยกเยกนะผม ก็เหมือนเป็นม้านั่งนะครับผมม้านั่งที่โยกได้นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตั้งชื่อแบบนี้ทำไม ไม่ตั้งชื่อเป็นม้านั่งเนาะ นี่อ๋อนี่ไงเพราะมันเป็นมังกรไง แล้วมึนหัวด้วยนะผม ฮาวะ นะครับผม ก็ ตู้นี้นะผมอยู่กี่วันวะ ตู้นี้อยู่อาทิตย์หนึ่งนะผมก็มีทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็มีของตามที่เห็นเลยนะผมออกได้2ชิ้นเนาะ ก็แนะนำให้เอาออกสิ่งที่เหมือนมีแล้วนะผมเหมือนผมมี ผมมี2อันนี้แป๊บนึงนะ ผมมี2อันนี้ผมก็ ตัด2อันนี้ออกแล้วก็สุ่มนะผมก็ ส่วนเสื้อสปิริตมังกรเนี่ยก็ในตู้นี้ก็จะเริ่มตั้งแต่99 49 99 199 349แล้วก็499แล้วก็699นะผมหมดพันกับเพชรเนาะ ถามว่าควรสุ่มไหมก็ไม่ควรสุ่มหรอกครับเพราะว่าหนึ่งนะครับผมมองว่ามันเป็นชุดที่มันก็ไม่ได้เวอร์เกินหรอกครับแต่ว่าแบบอาจจะไม่ชอบสำหรับสายไฮไลท์นะครับผม มันดูแบบมันถามว่ามันเวอร์ไม่ค่อยเวอร์หรอกครับแต่ว่ามันแปลกๆก็อีกอันหนึ่งครับผมก็จะเป็นปืนนะครับผมเป็นปืนที่แบบ ไม่แน่ใจว่ามันเคยมาหรือเปล่าผมจำไม่ได้ละแล้วก็มีสกายบอร์ดโกลเด้นนะครับผมแล้วก็อะไรต่างๆนานาเนี่ยมันต้องโหลดนะผมขี้เกียจโหลดแหละ ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมแล้วก็ใช้พวกโทเค็นแรกนะครับผม349นะผม299เนาะ นี่ อันนี้ก็ต่างกันนะผมไม่เยอะเนาะถ้าถามว่าเอาอะไรก็ เลือกเอานะครับผมมันไม่ยังอัตราการยิงเนาะ เหยาะเกาะระยะนะครับผมเป็นผมเลือกปืนเนี่ยอันนี้น่าจะดีสุดละ อันนี้ก็เฉยๆนะผมประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็แบบชุดแฟชั่นนะครับผมชุดแฟชั่นใหม่เนาะ แต่ไม่ใช่เป็นชุดแฟชั่นไหนนะครับเป็นแบบชุดเก่าที่นำมาขายนะผมมีเยอะเลยเห็นปะ ทั้งชุดที่แบบแจกเคยแจกฟงแจกฟรีอะไรเงี้ยชุดเซตบูยงบูย่านะครับผมโอเคนะผมสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็ใครหมดเท่าไหร่ยังไงก็ช่วยบอกผมด้วยเองนะครับผม Free Fire ช่วงนี้อัปเดตเยอะมากเลยนะผมก็เดี๋ยวยังไงผมค่อยๆมารีวิวอัปเดตแล้วกันนะครับผม โอเคนะผมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมอาจจะมาไวไปไวเนาะเพราะว่ากิจกรรมมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะครับผม เดี๋ยวแวะสักนิดนึงกิจกรรมเติมเงินก็เนี่ยเติม1เพชรได้รถนะครับผมได้เคลียร์แล้วก็ได้ไอวอลนะครับผมนี่ประมาณนี้เลย นี่ได้ของประมาณนี้เลยนะผมถ้าเติมครบเนาะมีประมาณนี้เลย ถือว่าสวยอยู่นะผมโอเคครับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับผมลูกเกอร์โซนนะผมไปแล้วครับ